สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า ฝนกระจาดไปจาดมา เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวเศร้าพี่น้อง หนทางมันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> จะรอดไหมพี่น้อง จะรอดหรือจะล่วง ถ้าตะพอก็มูแล้วพี่น้อง จะไปรับเอาของกินอยู่ที่ นาหยาน้องสม แต่ว่าหนทางเฮาสิรีวิวไปให้เบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้ฝนก็ตกกันอยู่แบบนี้แหละ พ่อใหญ่เคี้ยวก็มูแล้วก่อนจะเพิ่นมาอยู่น้ำลาน แล้วเฮาก็จะ เดิน ไปเลยพี่น้องออกเดินทาง ก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างของตาเขียวนี่แหละ ลองดูฝน ฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย ตีนจนบ่ได้แห้งเลยจังว่าเปื่อยอยู่นี่เจ็บอยู่ เท้าเปื่อย เท้า
เนี่ย
หมวยปวดเหนียวก็ไปเหี่ยว
อันนี้ดูนั่นนี่จ้ะ
ออกไปเหี่ยวข้างนอกผู้ไปผู้ ผู้โอ้ยมันมันเปื้อนนะพี่ทั้งพี่เห็นอยู่มือเมซี่นี่ ตุยดุยดุยหมกเอ้ย
ตามเลย
หมกดาตะวันเอ้ยอยู่ในอีปเกียวเด้อแม่ไปเอาของกินเด้อ
ต่อให้
ตกให้นั่งปากนะฮะ
ที่นักเจ้าดอตะเดียมรุดุมนะดอโน
โอ้ยกบ ไปเอากบมาต้มให้พอเคี้ยวต้มป่นให้พอเคี้ยวนี่
จิ้ม ตะจิ้มแหละต้มโต๊ะ
ต้มกบใส่ยังวะเออผักขะแยงพี่น้อง ต้มกบน้อยใส่ผักขะแยงแล้วก็ป่นแซ่บคัก พี่น้อง สืบต่อว่าสิไปเอากบเอาเขียดพี่น้องเอ้ย รถยางแบนก็เลยแล้วสาด ป้าโถร้อยร้อยเบิ่งนี่ลูก มึงเนี่ยมืดผ้ามืดพ้นผู้ เตรียมปิดโทรศัพท์ละสอเด้อลูกๆเด้อ มันมีบ่อนตกเลยพี่น้อง
โตใจหนูเขาจะลิมดูเจยดู
พี่น้องมืดผ้ามืดพ้นอึกนึงมาเลย รถยางแบนเลยไปไม่ได้พี่น้อง ว่าจะไปเอาของกินมาเห็ดให้ตาพ่อกินก่อน ป้าน้องผลอุกวากอุกวากอุกวากพี่น้อง
เอออันน่าจะ
สั่งนี่สั่งนี่ มันเนาะสั่งนี่สั่งนี่ หากระป้อนเขาแล้วพี่น้อง มีแล้วบ่อนตกนะ ฤดูฝนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ดื้อดื้อเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้อง มันสิมาแล้วมันสิมาแล้ว โผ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  โผพี่น้องโผ โผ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  โผ พูนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง ป้า สิอาบน้ำอาบในให้ลูกก่อน ยันไฟดับห้ามห้ามไอ้ เอาน้องถ่ายไว้ป้าสิเปิดน้ำเปิดในไฟสิดับมีลูกบ่มีน้ำอาบได้ เอาลูกอ่ะ พี่น้องอยู่กันแต่ ลูกสองคนแล้วก็หลานคนหนึ่ง คนมาบ้าแห้งๆหนึ่งใช่ลูกเอาน้องค่ะป้าป้าถ่ายคลิปก่อน บ่ได้กินขนมเด้อ โอ้ผ้าเหลื่อมพี่น้องไปก่อนเด้อ แม่นบ่วะ ตกใจเบิดแมปหรอกคือว่า สิอาบน้ำให้ลูก เตรียมน้ำแล้วสิอาบน้ำให้ แต่ฝนกับบักจากมาพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้ก็ได้พี่น้องเด้อพอมีโอกาสฝนมา ว่าสิอันต้มกบน้อย โอ้ เขียวกุ้มพี่น้อง แหนให้ยังนะแอะแอะไอ้ไว้ แอะแอะ อายไปเอาน้องแม่ หนทางพี่น้องถ้ามันว่ามันตกแห้งอีหลีมันก็บ่เปื้อนดอกที่มันเปื้อนคือมันตกบ่เละเปะปะ
ป้า ป้า ต้องการจะการนั่งต้องการจะที่ใจรู้ว่าต้องใจแก่ต้องใจก็ตอบแบบนะนะ
นั่งก็ได้พี่น้องเอ้ย เจ็ดเดือนกับหนึ่งมื้อสองมื้อ นั่งก็นั่งแล้วนั่งเริ่มมั่นและนั่งได้เฮิงเติบแล้วทุยาดูเป็ดบอก ฝนตกแม่อาบน้ำให้เด้อ แมงวันหลายหลายมึงดูผู้ ปั๊ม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 อะปั๊ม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 เดิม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  จักไผไปใส่เบิดอยู่แต่ ลูกแล้วก็หลานเท่านี้แหละพี่น้อง ตาเขียวก็ไปนำงัว ไม่เรียบก็ไปหาหมอนำป้ากับลุงก็ยังบ่เห็นมาพี่น้อง ป้าลุงผู้ขึ้นไปนอนอยู่สวรรค์นั่นแหละไปหาหมออยู่พี่ต่อ
ไม่ได้ของนะ
ไป ฮะ ไปยังเรามาเลยปั๊ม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  ปั๊ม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  ข่อยอาบน้ำก็เด้อป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเอ้ยข่อยอาบน้ำก็เด้อหนาวๆนั่นนี่เด้อจะเป็นได้อาบได้พี่น้องเอ้ย หนาวก็ได้อาบ ฮ้อนก็อาบ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำให้ลูกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีอีกทีหนึ่งพี่น้องสืบต่อด้วยพี่น้องเรื่องถ่ายคลิปเมื่อวาน นะฮะก็ได้ถ่ายคลิปเมื่อคืนนี่ เพิ่งจะได้ทาครีมพี่น้องจ๋าเมื่อคืนนี้
นี่ นี่แหละเลยจะพิมพ์ที่ไหนล่ะ ฉันเอาไว้ตรงนี้อะไรจำ
มามามึงมา อย่าพาอย่าพาอย่าพา เหตุยังจะน้องนะมึง อ่ะกินน้ำก่อนนะ
น้อง
แม่แม่ลืมมัดคอก่อนมัดคอก่อน จะอะไรพออัน
รู้สึกเรื่องแต่
อย่าไปบ้าเบิ้งสิเอากันเปื้อนใส่ให้น้อง พี่น้องจ๋าเวียกงานในแต่ละวันพี่น้องป้อนข้าวแม่ก็สิยืนป้อนเอา มามา อืมใส่ลูกใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ย้ำให้มา
ตาตาจีตาลื
หัวยังยองนะ ใครหัวยังยองอะ ทั้งป้อนข้าวลูกทั้งเฮ็ดกับข้าวผัวผัวไปพร้อมพี่น้อง
ลูกเขาได้กินเจ้า
อย่าพาวอย่าพาวอย่าพาว
ตัวเต่าจี้นับใจหนู
แล้วกินใส่กรอกด้วยจะได้ไม่ปิ้งใส่กรอกให้เด้อ
อืม กินอืม พ่อปาจิ้มตัวเต่าจี้นะ
อู้แมงวันนี่เนาะ
อีน่าว่าปีนไหม
เอาลง
บอก น้องตาจิ้มใส่ต่อ
เออจะได้ไม่ปิ้งให้
หนู
เอาเลย
เชี่ยเอาแล้ว
มามึงดูผู้ติดข่าวเดียวผู้
อีกเดียวตอนนั้นน่ะตามน่ะ แต่น่าเราจุ
ป้าติดข่าวเดียวจะสิเต็มแผ่นเลย พี่น้ำใส่อีกในสิแค่ เอากล่องแม่น่ะเห็นอยู่ ออกไหม ออกไหม
โน โนโนเตเตโนเตเตเตอันนี้เอานี่
เบิ้งหน้าปากแล้วมาแม่เบิ้งดูนะ
เตเต
เบิ้ง
โนเต
อีหยังกัดปากนะหมู
โอ้
คือโซโปโลปกอยู่ เห็นไหมพี่ คำใหญ่ๆได้ เต็มปากไปเลย เมื่อแล้วอะ
เต็มตา
กินข้าวดีอยู่พี่น้องเบิดถ้วยนี่แต่ละเถื่อแต่ละค่ะ ต้มข้าวทิดละเถื่อ เพื่อก็บ่อยากฮอดทิดซับ อ่าปากสงาบสงาบแต่โอ๊ยมามามา
อืมจะหาย
อืม
หายอีดอ
อย่าสอกันเด้ออย่าสอกันเด้อ อ่ะแม่เบิ่งปิ้งก่อนนะ เบิดแหละไว้แท้แหละ มามา บ่อยากอยู่ได้อบัดนี้เนี่ยเนี่ยกินข้าวกับบ่แล้วได้แต่ละมื้อน่ะ อันนี้อ่ะของลินเนี่ยละลายเนี่ย มามามา มานี่มานี่ โอ้ยอยู่ดีๆอ่ะมา เอื่อยนะขนองดีแต่ญาติโลด กินน้ำกินน้ำกินน้ำน้ำบาทหนึ่งน้ำบาทหนึ่ง คือจะอิ่มบ่
พอจะต้ นะก็แต่
ใส่กุ๊กไก่เด้กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่
บอก
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกินใส่กุ๊กไก่เด้ลูกกุ๊กไก่เด้ เต็มถุงไอพี่น้องเหลือจำนี้ กุ๊กไก่อะ
เยี่ยมจีน่ะ
อย่าเอาแอ่กันเด้อ
เยี่ยมเจียไตเจียน้ำ
หมูยำออกเจ้าก็ยำออกลูก
เจียไตเจียน้ำเด้อ
หมูหมูหมูอย่าว่านั่น
ตัวตัวเตะตัว
ลูกขี่นิ้ว
ตัวตัวเตะตัว
นี่หนักมันอยู่
ตัวตัวเตะดูนั่นน่ะเจียมติ
นั่นมันทำไม่ได้กูพี่หู
แล้วจะ กินไว้ไว้นะคือสิ
เจียแต่ที่นุ่มดอก
มาเฮือนลูก
ผิดคน ที่ผิดที่
มันกินน้ำอีกก่อน มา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  มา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  อิ่มแล้ว เบิ้งปากนะ
ตกบ่คือ
บนาขึ้นบริโต
ลูกเฮ้ยมังอ่ะ
จะให้เอง
เบิ้งเข่าตันหูดังนะ ลอกแรกลอกแรกกินกับแม่สิอยู่ซื่อๆ อู้แมงวันนี่อ่ะมามามา
เจียตลาให้เอาไปนะ
มามาไก่ไก่ไก่
เจียตลาให้เองจัง
ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่
มูโต
หมออยากอิ่มเลย เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดินกับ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  กับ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  กับกับอิ่มแล้วอิ่มปะ
นั่นไง
เอออยากอิ่มอยากอิ่มนะ อู้แมงวันแมงวัน อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไม่ยากได้
นะตุ๊เตโต
อิ่มบ่
ตุ๊
อิ่มบ่
เตโต
เออพอ
ด้วย
แต่เก่ากินเบิดได้ซ้ำนี่มื้อนี้บ่เบิด
เหรอ
ซ้ำนี่บ่อยากอิ่มพอได้แต่เก่า
รู้ไว้ไว้ห้องที
แม่ปิ้งใส่กรอกให้เด้อ
กินน้ำเด้อ
มาช่วยหน่ามา
ต่อ
เอา
ไปเลยเด้อพี่น้องฝากอะไรก็เซ่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
ต่อใจดมน้ำ
เขาค่ะ
ลองคลิปพี่น้อง
อ้าวแม่มึงเอาเข้าตู้เย็นอีก
เมื่อวานหนูสิไปเอากบก็บ่ได้ไป ไปเลยจ้าพี่น้อง
เอาแต่ตู้เต็ม